นักฟุตบอลอาเซียนทยอยเข้ามา เยอะ มากขึ้นแต่เวียดนามยังไม่มี รอลุ้นนะว่าจะมาจริงหรือเปล่าไอ้ห่วงดึกเนี่ย
รอลุ้น คือมาก็ดีนะพี่ผมมองว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่เรือนส่วนเตรืองมาอยู่บุรีรัมย์แล้ว
อืม
พี่จำได้ไหมว่ารูปสุพนัทกดไลค์20คนรูปสุภชัย50 คนพอเป็นรูปไอเรือนส่วนเตือง50,000ตกใจเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
ผมตกใจเลยโห
เนี่ยเห็น ขนาดเห็นไอ้เรื่องชวนเตือนไกลๆอ่ะเห็นแค่หัวโผล่มาอย่างเงี้ย ไลค์เกือบ
พันไลค์
7,000 อ่ะ อู้มันโผล่ไกลๆอ่ะ
ใช่ แล้วเกินครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นแฟนคลับผู้หญิงด้วยนะพี่
อื
คือฟุตบอลของเขานี่คือมันเป็นแบบมันเป็นเทรนด์มันเป็น
ม
กระแสของวัยรุ่นจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบอย่างไทยลีกของเราอาจจะแค่เจาะกลุ่มคนดูบอลอะไรเงี้ยพี่
อืม
แต่ของเขานี่เหมือนแบบ มันเหมือนอารมณ์เป็น หนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีอะไรแบบนั้นเลยเขาชื่นชอบขนาดนั้นนะพวกสาวเวียดนาม
อืมอืม ก็ดี
มันก็ดีไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดึงซูเปอร์สตาร์ของเวียดนามมาได้คือยอดติดตามไทยลีกการ follow ต่างในช่องทางต่างๆแม่งจะดีขึ้นแน่นอนอ่ะเป็นประโยชน์แต่คือปัญหาคือค่าตัวแพงไง
แล้วก็เรื่องเยอะด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกว่าตัวเองเก่งไงเรื่องเยอะจริงๆอ่ะ
เรื่องเยอะ สุดท้ายก็จะงี่เง่าทุกคนเลยมางี่เง่าเล่นไม่ได้ก็กลับบ้านงอแงไม่สามารถที่จะ
อืม
อย่างอุ้มอย่างเงี้ยทนอดทนไว้ไปแรกๆปรับตัวไม่ได้ต้องสู้สู้จนกว่าเราจะเป็นตัวหลักของทีมให้ได้อะไรเงี้ยคือนะ
ตู้ อืม อืม
เรื่องของสภาพจิตใจนักเตะเวียดนามมันต้องพัฒนาเยอะเลยอะ
ใช่ mindset
แต่ ผมชอบไอ้นี่นะใช่พี่ mindset ใช่ครับไอ้
อืม
เหงียนกวงไฮอ่ะมันสู้อยู่นะทุกวันเนี้ยมันยังไม่งอแงขอกลับนะที่มันก็ไปเป็นตัวสำรองตลอดที่เปา
อืม อืม
FC
อืม ก็ไปนั่งจนฟอร์มตก
ก็ขอ <laughs> คือไม่รู้คือไอ้หมันไส้ทีมชาติมันก็ส่วนหมันไส้นะแต่ผมให้กำลังใจเล็กๆกับนักเตะอาเซียนทุกคนที่มันกำลังไปสู้อยู่ในทุกๆลีกของมุมโลกนะพี่
อืมอืม
คือมันจะเป็นข้อดีอ่ะถ้าเวียดนามไปได้สมมติวันหนึ่งนะพี่เวียดนามมันเล่นได้จริงๆอ่ะเขาต้องมองชาติอื่นๆในภูมิภาคใกล้เคียงแล้วก็เฮ้ยมันมีไทยนี่หว่าแล้วมันก็เป็นแชมป์อาเซียนด้วยไม่ลองนักเตะชาตินี้มาบ้างมันจะเกิดแบบเฟ้นหาเหมือนอารมณ์แบบถ้าเราดึงนักเตะไนจีเรียมาคนนึงแล้วมันเก่งเราอาจจะไปมองชาติอื่นๆอย่างเช่นแคเมรูนหรืออะไรเงี้ยที่มันอยู่ใกล้ๆเคียงกันอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
ก็เป็นไปได้มันต้องไปเปิดตลาดให้ได้ก่อนก็อารมณ์เหมือนพอชนะทิพย์เล่นได้ทีสิทธิ์เล่นได้ทีทรเล่นได้ตอนนี้
อืม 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 มาเลย
เหงียนคองเฟืองใช่ไอ้พัทมะของอินโดนีเซียก็อยู่ใน J2 อะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเอาอาเซียนกันไปหลายชาติแล้วแต่มันต้องมีคนใดคนหนึ่งในภูมิภาคนั้นน่ะ
อืมอืม ไปเปิดตลาดก่อน
ไปเปิดตลาดให้ได้ก่อนใช่ซึ่งตอนนี้ไอ้เหงียนคองเฟืองมันกำลังไอ้ เหงียนกวางไฮมันกำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่ในลีกเดอร์
อืม
ถ้ามันทำได้อาจจะมีนักเตะไทยตามไปง่ายๆเลยใช่
นะก็ว่ากัน ก็ลุ้นนะลุ้นนะนะฮะ อ้าวว่ากันนะฮะ
ครับ
ก็หมดเวลาแล้วฮะคุณไต้ฝุ่นคุณต้องไปเลี้ยงลูกแล้วนะฮะ
ครับ
คุณต้องวนเข้ามา
ได้ครับพี่
เจอกันนะฮะจริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไร
บอกผมจะมาผมพร้อมเสมออยู่แล้ว
ก็มาแสดงความยินดีคุณได้ลูกคนที่สามมาน่ารักด้วยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะก็ดีใจด้วยขอให้น้องแก้วตาโตขึ้นมาแข็งแรงแข็งแรง
ได้ครับ
นะครับดีดีดีนะครับ
อย่า ลืมอั่งเปาด้วยครับ
ได้เดี๋ยววันนี้ผมเข้าไปเยี่ยมนะ อ่ะจันทร์หน้ากลับมาเจอกับสน.บอลไทยครับวันนี้ผมกับคุณไต้ฝุ่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวคุณไต้ฝุ่นก็จะวนเข้ามานี่แหละฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
สน.ฟุตบอลไทย โดยทัชทรชัตตกูลชัย นัทมสะสรันพงษ์น้อยสำลี สมชายภูพืช และชโนไทยเบญจมาลา